จะกล่าวถึงนางห้ามนามวาลี ขององค์พระอภัยมณี สีสง่า รูปไม่สวยแต่มีสติปัญญา เป็นอาวุธวิทยาประจำ
พระประธานยศยาง นางสนม
แสนชื่นชม ปรีเปรม เกษมศรี
วางแผนให้แม่สุวรรณ นภา ลี
ก็คืนดี
อภิเษก กับผู้ทน
วันหนึ่ง กองทัพ เมือง ลังกา
ยกมาเอ่ยท่ารบเอ่ยอดีเออซอน
จะชิงนางสุวรรณ กลับนค
ด้วยมันไม้ไว้ก่อนกับอุตสเรน
ร ทัพลังกาแพ้พ่ายอุบายกล
ท้าวสิงหนวางวายไม่แล
จับองค์อุสเรนได้ไม่ยากเย็น
นางเห็นการนี้ยังมี ภัย
ถ้าจับตัวอุศเรนได้ ไม่ทำอะไรต้องมีภัยแน่ๆ
ด้วยความรู้ปรีชา ปัญญาแหลม
คนสอด แนมคนสอดแนมเข้ามาแจ้ง แถลงไข
ว่าจะส่ง องค์อุด สเรนไป
จึงตรึก ไตรจึงตรึกไตรตรองความ ตามปัญญา
พระพานกล่าวเรานี้เอ่ย เอ่ยอารีเหลือ
เหมือนดูถูกลูกเสือ ลูกเสือเบื่อหนักหนา
พระทัยเสือถือว่าคุณ ถือว่าคุณเขามีมา
ถึงจะว่าเห็นไม่ฟัง เห็นไม่ฟัง กำลังเรา
ทั้งองค์พระมเหสี เอ่ย ก็มิห้าม
เพราะมีความการุณ การุณคิดคุณเขา
ด้วยเป็นมิตรบิดตุรงเอ่ยบิดตุรงของน้องยาวเอ่ย
เว้นแต่เราจะต้องทำ จะต้องทำแต่ลำพัง
ยอมไม่ได้ เราต้องทำนี้ให้สำเร็จ ได้ศัตรูมาแล้วยังจะส่งกลับคืนไป ต้องวางแผน ปัญญาของเราสักอย่าง ทำยังไงดีนะ
ประเพณีตีงู ให้หลังหัก มันก็มักทำร้าย เมื่อภายหลัง จะแค่ใหญ่ ไปถึงน้ำมีกำลัง เหมือนเสือค้างเข้าถึงดง ก็คงร้าย อันแม่ทัพ จับได้ แล้วไม่ค้างไปภายหน้าศึกจะใหญ่ ขึ้นใจหาย ต้องตำรับ จับให้มัน คัน ให้ตาย จะทำภายหลังยาก ลำบากครัน จะพลิกพลิ้วชิว เป็นอาวุธ ประหารบุตรเจ้าลังกา ให้อาสัน ต้องตัดศึก ลึกล้ำที่สำคัญ นางไม้มันมุ่งเห็น เอ่ยจะเป็นการ
สำเร็จแน
นางไม้มันมุ่งเห็น
่
จะเป็นการ จึงกลับแกล้
ปัญญาปัญญา
งแต่งกาย อย่างนายทัพ เหน็บกริดดำดำคลับ สำหรับทหาร ถือธนู ดู ที เอ่ยตะลี ตะลานไปกรา
บกราน พระอภัย
บอกแล้วจะไปส่งศัตรูมันไปได้ยังไง เราไม่ยอมแน่ แต่เราจะต้องทำเพียงลำพังคนเดียว ปัญญาไงปัญญา <laughs> ต้องรีบไป เป็นบทใหม่จะไม่เหมือนที่สมัยที่แม่ลำจะมีท้ายลำก็คือ เพลงหุ่นกระบอก อันนั้นน่ะจะลำ เพลงเปลี่ยนใหม่ เพราะว่ามันจะยากตอนที่หม่อมอาจารย์ท่านสอนว่า จะพลิกพลิ้วชิวหาเนี่ยท่านทำเก๋มากแต่เราเนี่ยทำไม่ได้อย่างท่านท่านก็บอกพลิกคนเราเนี่ยพยายามให้มันมีสองแฉกให้ได้ แล้วก็เพลงเนี่ยกาญจนปกรณ์เขาเอามาใส่ให้ใหม่มันก็เลยทำนองจะเพราะ สังขาราเนี่ยมันจะเอื้อนได้เพราะ แต่เดิมไม่มีจะพลิกพลิ้วชิวหาเป็นอาวุธสังหารบุตรเจ้าลังกาไออาสันอันนี้ของเดิม แต่นี่ของใหม่ที่แม่ทำขึ้นมาแม่คิดว่าสิ่งที่เมื่อก่อนที่ทำเนี่ยเขาทำกับละครเขาจำเป็นต้องสั้น แต่ที่แม่เอามาให้ทำวันนี้ แม่อยากจะให้รู้ว่าชีวิต ของนางวารีผู้หญิงซึ่ง ไม่สวยแต่มันมีความฉลาด ไม่งั้นมันจะพูดซะจน นั่นกระอักออกมาเลย อุสเลกระอักเลือดนะ และอย่างที่แม่บอกเมื่อกี้ วันพุธอุสเลนถึงเวรตายปีศาจร้ายก็เข้าสิงนางวาลีเลย เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ ถ้าอยากรู้ในเรื่องวรรณคดีเนี่ยแม่ว่าแต่เดิมเนี่ย มันสั้นเพราะเราไปอยู่กับละคร ตอนนี้ก็จะเจาะตัวละครออกมาทีละตัวเพื่อจะร้อยเรียงให้เด็กรู้ว่า ไม่ต้องไปเปิดดูใน ไปถาม Google หรือไปถามใครดูอันเนี้ยแล้วก็จะรู้ ว่าปัญญาเป็นยังไง มันผู้หญิงชาวบ้านธรรมดาลูก เป็นชาวบ้านธรรมดาเนี่ยแต่หน้าที่เป็นอย่างเงี้ย เพราะว่าในสมัยก่อนเนี่ยเขาเรียกฝีดาษคือยังไงแม่ก็ไม่รู้นะความหมายเขาบอกรูปไม่สวยอะไรก็ไม่สวยแต่สติปัญญาเป็นเลิศไม่อย่างนั้นพระอภัยมณีจะไม่ชนะศึก ของลังกา อุสเลมกับอักเลือดเลยนะพอที่มันเข้าไปเยาะเย้ยอะ นอนเจ็บอยู่อะพระอภัยดีไงเพราะพระอภัยเนี่ยผิด ผิดเพราะอะไรไม่รู้ไปแย่งสุวรรณมาลีซึ่งเป็นคู่มั่นของอุสเลนอุสเลนยกทัพมาเพื่อจะชิงสุวรรณมาลี และตอนหลังมันก็มีกรรมเกี่ยวกับ นางละเวงนางละเวงเป็นน้อง ของอุสเลน พอตอนหลังเนี่ยพระอภัยหลงละเวงต้องมนนะฝรั่งก็มีมนเหมือนกันเห็นไหมมันก็เหมือนกันน่ะ วรรณคดีเหมือนกันซึ่งแม้ว่าวรรณคดีของท่านที่แต่งอันเนี้ยกว้างนะ เข้าไปมีเป็นวรรณคดีที่ ทำให้เด็กเรือเหาะเงี้ยอะไรต่ออะไรเนี่ย นะปีเนี่ย พอเป่าแล้วเนี่ยเป็นไงเพราะสามพราหมณ์ถามอ่ะเป็นกษัตริย์ทำไมไม่เรียนการรบ มาเรียนปีทำไม ถึงเราเป่าไปให้ได้ยินก็สุดสิ้นโมโหที่โกรธา นะเสียงดนตรีมันทำให้จิตใจที่กระด้างเนี่ยมันกลับดี
ถือธนู ดู ทีเอยตะลี ตะลานไปกราบกราน เอยพระอภัย